มากันที่คู่มวยชิงแชมป์โลกในวันนี้กันสักหน่อยแล้วกันนะครับ ก็ เป็นโปรแกรมการชกเนาะที่จะชกกัน ในวันอาทิตย์ที่ 1 กุมภาพันธ์ปี 2519 เนาะก็ถือว่าเป็น สองรายการที่มีการชิงแชมป์โลกทั้งของ DAZN แล้วก็ทั้งของ Toprank ครับ
ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @24PY ต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ
ก็เริ่มกันที่รายการของ Toprank กันก่อนแล้วกันนะครับ ก็จะชกกันวันนี้เนาะวันอาทิตย์ก็คือคู่ของชื่ออะไรวะเนี่ย ซันเดอร์เฟยาร์ซันเดอร์เฟยาร์นี่ก็เป็นแชมป์โลกของ WBO ในรุ่นซูเปอร์เวลเตอร์เวทหรือว่า 154 ปอนด์เนาะก็จะชกล้มแชมป์โลกกับทางด้านอับบัตบาราอูแชมป์โลกในรุ่นเดียวกันในสายของ WBA อับบัตบาราอูเนี่ยก็เป็นลูกครึ่งเนาะรู้สึกว่าจะเป็นลูกครึ่งดูจากธงชาติน่าจะฝรั่งเศสเยอรมันเนาะก็จะ ชกเป็นคู่เอกในรายการของ Toprank วันนี้ล้มแชมป์โลกในรุ่นซูเปอร์เวลเตอร์เวทระหว่าง WBO แล้วก็ WBA ครับแล้วก็อีกหนึ่งรายการนะครับก็เป็นคู่ที่แฟนมวยน่าจะให้ความสนใจเป็นอย่างมากเนาะก็บ้านเราอาจจะดูเงียบๆไปสักหน่อยนึงก็คือคู่ของ ทีโอฟิโมโลเปสกับทางด้านชาคัวสตีเวนสันก็ทางด้าน ทางทีโอฟิโมโลเปสก็จะป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกในรุ่น จูเนียร์เวลเตอร์เวทหรือว่า 140 ปอนด์เนาะของ WBO กับทางด้านชาคัวสตีเวนสันรายการนี้ก็จัดที่สหรัฐอเมริกาเป็นรายการของ DAZN เนาะก็มีรู้สึกว่าจะมี 2 คู่หลักๆ 2 รายการมั้งที่เป็นการชกชิงแชมป์โลกในอาทิตย์นี้ รายการหนึ่งก็เป็นการชกล้มแชมป์โลก มวยใหญ่รุ่น ซูเปอร์เวลเตอร์เวทหรือว่า 154 ปอนด์จัดโดย Toprank ส่วนอีกหนึ่งรายการก็เป็นการป้องกันแชมป์โลกของนักชกตัวดังก็คือทางด้านทีโอฟิโมโลเปสที่จะชกกับทางด้านชาคัวสตีเวนสันนักชกอเมริกาทั้งคู่นะคู่นี้ก็ถือว่าเป็นคู่ที่แฟนหมัดมวยชาวอเมริกาเนี่ยให้ความสนใจรวมไปถึงทั่วโลกเป็นอย่างมาก ก็ให้ความสนใจในการชกของคู่นี้ก็เป็น 2 รายการใหญ่ครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 1 กุมภาพันธ์วันหวยออกวันนี้ครับ